ไหมถ้าเป็นงานเดียวกันเนี่ยไซส์ A0 กับ A1 นะครับมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย นั่นก็คือความสะดวกสบายในการใช้งานนั่นเองเมื่อเป็น Epson Dual Roll นะครับถ้าเป็นรุ่นเครื่องพิมพ์กลุ่มที่เป็นรุ่นเล็กเนี่ยนะครับเราเวลาเปลี่ยนกระดาษเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้มือเนี่ยสอดเข้าไปนะแล้วก็น่าจะมีเห็นทั่วไปแล้วก็คือต้องใช้มือสอดให้มันเสียงดังติ๊ดๆใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะดึงกระดาษเข้าไปนะทุกครั้งนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องนี้เนี่ยชอบมากเลยนะเพราะว่ามันแค่เราเนี่ยเอากระดาษวางลงไปนะครับแล้วก็ดันกระดาษเข้าไปเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะแค่ดันกลับเข้าที่นะครับโดยที่ไม่ต้องยัดกระดาษใช้คำนี้แล้วกัน เครื่องนะครับจะหมุนหาปลายกระดาษให้แล้วก็ดึงกระดาษเข้าไปในอัตโนมัติเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องมามัวแบบยัดกระดาษอยู่นะถัดมาเนี่ยเครื่อง Dual Roll นะครับเป็นเครื่องที่สามารถรับแกน 3 นิ้วได้นะครับหมายความว่าอะไรเราสามารถที่จะพิมพ์งานที่มันมีกระดาษที่มันแบบหนาๆนะครับกระดาษยาวๆนะก็ทำให้เราพิมพ์งานได้ต่อเนื่องแล้วก็